สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม DentGuard Jelly จากโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาค่ะ
จากการสำรวจสภาวะสุขภาพช่องปากแห่งชาติครั้งที่ เก้า ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักทันตสาธารณสุข จะพบว่าเด็กในช่วงอายุ สามถึงสิบสอง ปี มีปัญหาโรคฟันผุสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงที่สุดเมื่อเทียบกับช่วงวัยอื่นเลยล่ะครับ สาเหตุก็เกิดมาจากพฤติกรรมการชอบทานขนมหวาน ขนมขบเคี้ยวของเด็กในช่วงวัยนี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดการเข้าจู่โจมของเชื้อแบคทีเรียทำให้เกิดฟันผุ แล้วเด็กในช่วงวัยนี้นะครับยังไม่มีความสามารถในการดูแลช่องปากที่ดีพอ จึงก่อให้เกิดปัญหาโรคฟันผุขึ้น และเมื่อเกิดฟันผุนะครับ เด็กจะต้องใช้เวลารักษานานหลายวัน จนเด็กอาจจะต้องหยุดการเรียน จึงส่งผลต่อด้านสติเป็นสติปัญญาการเรียนรู้ของเด็ก และโรคฟันผุนะครับยังส่งผลให้เด็กไม่กล้าที่จะแสดงออก เพราะไม่กล้าที่จะยิ้ม จึงส่งผลต่อด้านจิตใจของเด็กอีกด้วยล่ะครับ และนอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ป้องกันฟันผุส่วนใหญ่ไม่ตรงกับความชอบของเด็กๆ ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวกลุ่มของพวกผมเนี่ยจึงมีแนวคิดที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ครับ เราจึงคิดที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากที่ตรงกับความชอบของเด็กๆ ซึ่งก็คือเยลลี่ป้องกันฟันผุ โดยมีองค์ประกอบหลักก็คือสารฟลาโวนอยด์แทนนิน และแซนโทน ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่สกัดจากเปลือกผลไม้ ที่มีทั้งความปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะ Streptococcus mutans ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการก่อโรคฟันผุขึ้น โดยสารแทนนินและสารแซนโทน ก็จะมีคุณสมบัติในการจับกับโปรตีนและเอนไซม์ภายในเซลล์ของแบคทีเรียทำให้เซลล์เกิดความเสียหาย และสารฟลาโวนอยด์เนี่ยมีคุณสมบัติในการกระตุ้นระบบ อาร์ โอ เอส ทำให้เซลล์แบคทีเรียเกิดการตายได้ ซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาโรคฟันผุของเด็กทั้งในประเทศและระดับนานาชาติด้วยล่ะครับลองที่หนึ่งศึกษาความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus mutans ของสารสกัดในเปลือกผลไม้ชนิดต่างๆ นำเปลือกผลไม้ได้แก่เปลือกส้ม เปลือกมังคุด และเปลือกทับทิมปริมาณ ห้าสิบ กรัม มาสกัดด้วย Soxhlet apparatus โดยใช้น้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เป็นตัวทำละลาย นำสารสกัดที่ได้และเซทิลไพริดิเนียมคลอไรด์ใส่ลงในแต่ละจานเพาะเชื้อ แล้วนำกระดาษกรองเส้นผ่าศูนย์กลาง หก มิลลิเมตร มาวางแช่ไว้ สิบ นาที แล้วนำขึ้นมารอให้แห้ง ใช้เข็มเขี่ยเชื้อปลายห่วงเขี่ยเชื้อ S. mutans ที่เตรียมไว้ ไปเจือจางในน้ำเกลือความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยมวล และใช้ไม้พันสำลีเกลี่ยเชื้อให้กระจายทั่วหน้าผิวของอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดแข็ง Mueller Hinton agar ตั้งทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้ส่วนผิวหน้าของอาหารเลี้ยงเชื้อแห้ง นำแผ่นกระดาษกรองที่เตรียมไว้มาวางบนอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดแข็งดังกล่าว แล้วนำไปบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บันทึกผลโดยการวัดบริเวณเส้นผ่าศูนย์กลางการยับยั้งเชื้อด้วยเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ทำการทดลองซ้ำสามครั้ง การทดลองที่ สอง เปรียบเทียบอัตราส่วนของสารสกัดเปลือกผลไม้ที่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อ S. mutans ได้ดีที่สุด โดยนำพืชที่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อ S. mutans ที่ดีที่สุดมาสกัดด้วยวิธี Soxhlet apparatus โดยใช้พืชต่อตัวทำละลายนั่นก็คือน้ำครับ ในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง และ หนึ่งต่อสาม ตามลำดับ จากนั้นนำสารสกัดที่ได้มาหาเส้นผ่าศูนย์กลางในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย S. mutans ที่ระยะเวลา หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเดียวกันกับการทดลองแรก บันทึกผลและทำการทดลองซ้ำสามครั้งครับ การทดลองที่ สาม ศึกษาปริมาณกรดมาลิกต่อสารสกัดจากเปลือกผลไม้ในการนำมาทำเยลลี่ให้มีลักษณะทางกายภาพและลักษณะทางเคมีที่เหมาะสม นำเจลาติน สิบ กรัม ผสมด้วยสารสกัดที่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อ S. mutans ได้ดีที่สุด จากการทดลองที่ สอง มา ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วผสมกรดมาลิก หนึ่งถึงห้า กรัม ตามลำดับ จำนวน ห้า บีกเกอร์ นำของที่ได้มาใส่แม่พิมพ์ รอจนเซ็ตตัวที่อุณหภูมิห้องและแกะออกจากแม่พิมพ์ สังเกตลักษณะทางกายภาพและลักษณะเคมี โดยการวัดค่า พี เอช การทดลองที่ สี่ สำรวจความพึงพอใจในรสชาติ ลักษณะทางกายภาพ และประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อ S. mutans ของผลิตภัณฑ์เยลลี่ สร้างแบบสอบถามที่มีข้อมูลเกี่ยวกับรสชาติ ลักษณะทางกายภาพ และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เยลลี่ นำเยลลี่ไปทดสอบกับเพื่อนร่วมห้องม หกทับเก้า โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา จากนั้นหากพบว่าไม่มีผลกระทบใดๆ จะนำไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างเด็กในช่วงอายุ สามถึงสิบสอง ปี จำนวน สี่สิบ คน จากนั้นสอบถามสอบถามเด็กๆ จากแบบสอบถามที่สร้างขึ้น สรุปผลจากการสำรวจจากข้อมูลที่ได้รับจากแบบสอบถาม การทดลองที่ ห้า ศึกษาความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย S. mutans ของผลิตภัณฑ์เยลลี่ที่ระยะเวลาต่างๆ โดยการวัดเชื้อจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน ยี่สิบ คน ซึ่งจะแบ่งตัวกลุ่มตัวอย่างเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มที่รับประทานเยลลี่ที่มีสารสกัด สิบ คน และกลุ่มที่ไม่มีสารสกัด สิบ คน โดยจะรับประทานหลังอาหาร แล้ววัดปริมาณเชื้อแบคทีเรีย S. mutans ก่อนที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์เยลลี่ และหลังรับประทานเยลลี่เป็นระยะเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ชั่วโมง โดยการเขี่ยเชื้อจากปากกลุ่มเป้าหมายมาเจือจางกับน้ำเกลือความข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยมวล ใช้ไมโครปิเปตดูดเชื้อที่เจือจางมา หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ใส่ในจานอาหารเพาะเชื้อ Tryptic Soy Agar แล้วใช้แท่งแก้วรูปสามเหลี่ยมเกี่ยวเกลี่ยเชื้อให้กระจายทั่วจานอาหารเลี้ยงเชื้อดังกล่าว แล้วนำไปบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบแปด ชั่วโมง จากนั้นนับจำนวนโคโลนีของเชื้อด้วยวิธี Standard Plate Count บันทึกผลปริมาณเชื้อแบคทีเรีย โดยควบคุมสภาพปัจจัยอื่น ๆ ของกลุ่มตัวอย่างให้เหมือนกัน ให้เด็กรับประทานเช่นนี้เป็นระยะเวลา สาม เดือน แล้วเก็บผลใหม่อีกครั้ง จากนั้นเปรียบเทียบปริมาณเชื้อแต่ละกลุ่มตัวอย่างเมื่อระยะเวลาผ่านไป สาม เดือน การทดลองที่ หก ศึกษาประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์เยลลี่จากเปลือกมังคุด เพื่อยับยั้ง S. mutans เปรียบเทียบกับการดูแลความสะอาดช่องปากด้วยวิธีต่างๆ ทำการทดลองเช่นเดียวกันกับการทดลองที่ ห้า โดยเปลี่ยนสารที่ใช้ทดสอบเป็นลูกอมป้องกันฟันผุ และวัดปริมาณเชื้อจากกลุ่มตัวอย่างที่มีพฤติกรรมไม่ค่อยแปรงฟัน หรือไม่แปรงฟัน เป็นระยะเวลา สาม เดือน จากนั้นเปรียบเทียบปริมาณเชื้อแต่ละกลุ่มตัวอย่างเมื่อระยะเวลาผ่านไป สาม เดือนครับ สมมติฐาน หนึ่ง ถ้าปริมาณสารฟลาโวนอยด์ แทนนิน และแซนโทน ส่งผลต่อความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย S. mutans ดังนั้นเปลือกมังคุดจะมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย S. mutans ได้ดีที่สุด สอง ถ้าความเข้มข้นของฟลาโวนอยด์ แทนนิน และแซนโทนที่เหมาะสมส่งผลต่อความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอส มิวแทน ดังนั้นสารสกัดจากเปลือกมังคุดต่อน้ำในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง จะมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอส มิวแทนได้ดีที่สุด สาม ถ้าปริมาณกรดมาลิกที่เหมาะสมส่งผลต่อลักษณะทางกายภาพของเยลลี่ ดังนั้นกรดมาลิก สาม กรัมต่อสารสกัด ห้าสิบ มิลลิลิตร จะทำให้เยลลี่มีลักษณะทางกายภาพและลักษณะทางเคมีที่ดีที่สุด สี่ ถ้าระดับความเปรี้ยวของผลิตภัณฑ์เยลลี่อยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นกลุ่มตัวอย่างเด็กช่วงอายุ สามถึงสิบสอง ปี จะมีความพึงพอใจในรสชาติของผลิตภัณฑ์เยลลี่ในระดับมาก ห้า ถ้าระยะเวลาส่งผลต่อความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอส มิวแทนของผลิตภัณฑ์เยลลี่ ดังนั้นยิ่งยิ่งระยะเวลาหลังรับประทานเยลลี่ผ่านไป ความสามารถในการยับยั้งเชื้อจะลดลง หก ถ้าการดูแลความสะอาดช่องปากด้วยวิธีต่างๆ ส่งผลต่อความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอส มิวแทน ดังนั้นเด็กที่แปรงฟันด้วยสารฟลูออไรด์จะมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ดีที่สุด ผลิตภัณฑ์เยลลี่จากเปลือกมังคุด และลูกอมป้องกันฟันผุมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอส มิวแทนลดลงมาตามลำดับ แต่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอส มิวแทนที่สูงกว่าการไม่แปรงฟันครับ
ผลการดำเนินงาน ผลการทดลองที่ หนึ่ง พบว่าสารสกัดจากเปลือกมังคุดมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus mutans ได้ดีที่สุด โดยมีพื้นที่การยับยั้งเชื้อคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด เมื่อเทียบกับเซทิลไพริดิเนียมคลอไรด์ ผลการทดลองที่ สอง พบว่าสารสกัดจากเปลือกมังคุดต่อน้ำในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง คิดเป็นความเข้มข้นร้อยละ เจ็ดสิบห้า โดยมวล มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อได้ดีที่สุด โดยมีพื้นที่ในการยับยั้งเชื้อคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง เมื่อเทียบกับเซทิลไพริดิเนียมคลอไรด์ ผลการทดลองที่ สาม พบว่าปริมาณของกรดมาลิก สาม กรัมต่อสารสกัด ห้าสิบ มิลลิลิตร คิดเป็นความเข้มข้นร้อยละ สี่จุดเจ็ดหก โดยมวล มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการนำมาทำให้ผลิตภัณฑ์เยลลี่มีลักษณะทางกายภาพและเคมีที่เหมาะสม ผลการทดลองที่ สี่ จากการสำรวจความพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ในกลุ่มตัวอย่างเด็กช่วงอายุ สามถึงสิบสอง ปี พบว่าเด็กส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในระดับปานกลาง ซึ่งมีจำนวนร้อยละ สี่สิบ ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด มีเนื้อสัมผัสเยลลี่ในระดับพอดี มีจำนวนร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด และมีประสิทธิภาพที่ดีเนื่องจากไม่มีสัญญาณของการเกิดฟันผุคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด ผลการทดลองที่ ห้า พบว่ายิ่งระยะเวลาหลังรับประทานเยลลี่ผ่านไปนานขึ้น ความสามารถในการยับยั้งเชื้อจะลดลง โดยที่เวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ชั่วโมง สามารถยับยั้งปริมาณเชื้อในปากได้ร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองแปด เจ็ดสิบหกจุดห้าสี่ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ห้าสิบสี่จุดหกเจ็ด สี่สิบสามจุดเก้าหก และ สามสิบสามจุดสี่เก้า ตามลำดับ ผลการทดลองที่ หก จากการทดสอบหลังรับประทาน หนึ่ง ชั่วโมง พบว่าเด็กที่รับประทานผลิตภัณฑ์เยลลี่ มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหกหนึ่ง เมื่อเทียบกับการแปรงฟันด้วยสารฟลูออไรด์ มีประสิทธิภาพสูงกว่าลูกอมป้องกันฟันผุถึงร้อยละ สามสิบ จุดสามศูนย์ และมีประสิทธิภาพสูงกว่าการไม่ได้แปรงฟันด้วยสารฟลูออไรด์ถึงร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหกห้า ค่ะ โดยผลิตภัณฑ์เยลลี่ป้องกันฟันผุของเรามีความโดดเด่นกว่าผลิตภัณฑ์ป้องกันฟันผุทั่วไปตามท้องตลาด เนื่องจากมีความสะดวกในการใช้งานและออกแบบให้อยู่ในรูปแบบของเยลลี่ เป็นขนมที่ตรงกับความชอบของเด็กๆ ที่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus mutans ที่ก่อให้เกิดโรคฟันผุ มีต้นทุนในการผลิตต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด เนื่องจากสารสกัดทุกชนิดที่เป็นองค์ประกอบในผลิตภัณฑ์ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเด็กและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งผลิตภัณฑ์ของเรายังมีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหกหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับการแปรงฟันด้วยสารฟลูออไรด์ มีประสิทธิภาพมากกว่าลูกอมป้องกันฟันผุถึงร้อยละ สามสิบจุดสามศูนย์ และมีประสิทธิภาพมากกว่าการไม่ได้แปรงฟันด้วยสารฟลูออไรด์ถึงร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหกห้า ค่ะ แนวทางการพัฒนาต่อยอด หนึ่ง ปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์เยลลี่ป้องกันฟันผุให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และศึกษาสารสกัดจากพืชธรรมชาติที่มีความเหมาะสมในการใช้งานกับทั้งในเด็กเล็ก เด็กโต ผู้ใหญ่ คนวัยทำงาน รวมทั้งผู้สูงอายุ เพื่อให้สามารถยับยั้งแบคทีเรีย Streptococcus mutans ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง พัฒนาผลิตภัณฑ์เยลลี่ให้มีสีสันและรสชาติตามความชอบของเด็กและผู้คนตามช่วงวัยมากยิ่งขึ้น สาม พัฒนาผลิตภัณฑ์เยลลี่ให้มีคุณสมบัติช่วยลดกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ และทำให้มีกลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้น สี่ นำผลิตภัณฑ์เยลลี่ป้องกันฟันผุไปตรวจสอบคุณภาพและขึ้นทะเบียนการค้าเพื่อใช้จำหน่ายร่วมกับคลินิกทันตกรรมหรือโรงเรียนต่างๆค่ะ และอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์จากผลผลิตทางการเกษตรเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ซึ่งจากการสัมภาษณ์คุณครูอนุบาลโรงเรียนบ้านพระพุทธหลังนำผลิตภัณฑ์เยลลี่ป้องกันฟันผุไปใช้งานกับเด็กๆตลอดระยะเวลา สาม เดือน พบว่าเด็กๆมีสุขภาพฟันที่ดีมากขึ้นและมีจำนวนเด็กที่มีอาการฟันผุลดลงจากปีก่อนๆมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้ผมจะมาขอสอบถามว่าหลังจากที่คุณครูเนะครับได้นำเอ่อผลิตภัณฑ์เยลลี่ป้องกันฟันผุของเราไปใช้เนะครับกับเด็กๆเอ่อเด็กๆมีอาการเป็นยังไงบ้างเหรอ
เด็กก็บ่นปวดฟันน้อยลง สุขภาพฟันของเด็กก็ดีขึ้นค่ะ เมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่ครูสอนที่ครูสอนนะคะ เด็กก็มีอาการปวดฟันหลายคนเลย แต่พอใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันฟันผุนะจำนวนเด็กที่มีอาการปวดฟันก็น้อยลง
อืม
น้อยลงเลยค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ